เอาทีมงานไหนนี่ เดี๋ยวเราลงไปดูครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC Inter Dumping on Tour นะครับ ครับเราก็ย้ายมานะครับ มาเจอทีมงานอีก เดี๋ยวเราลงไปเล่นกับเขา โอ้ยนึกว่าใคร โอ้ ต้อง โอ้ยต้องเสียเบียร์แล้ววันเนี้ย นี่ครับเราก็ย้ายมานะครับ ส่วน10 ล้อเราก็จะไปย้ายแมคโครอีกคัน ไม่ได้มาส่งถึงที่นะครับ นี่ครับเอา มากินไก่แท้ นึกว่าทีมงานไหนทีมงานแถวบ้าน โอ้
โอ้ย รถเป็นไปตำงาใหม่เลย
เล่นเบียร์กันด้วยเลย
กินเบียร์กันนู่นนั่น
เล่นเบียร์กัน โอ้กำลังนั่งโจ้กันอยู่มัน
ว่าเมียนว่าเมียนว่าลุงกันสามขวดวะ
เบียร์คนนี้ครับ ว่าอยู่สีแดงหลามมีไทยญี่ปุ่นอย่างเยอะนะ
ใช้บักปองเนี่ย
ลังตามมา
กำลังตามมาโอ้เอาง่ายมันจะโดนหรอบ่นี่
มาวันเที่ยง
นี่ครับนึกว่าใคร โอ้
เสียออฟ
เสี่ยอ๊อฟ
<laughs>
บ้านพลพระองค์
หากินไก่หากิน
กำลังกิบน้ำชามาเจอกันพอดี ไม่นึกว่าย้ายมาที่แรกนึกว่าจะไม่ได้เจอนะนี่ นึกว่าเขาวิ่งอีกฝั่งหนึ่ง เห็นแต่เสียวัดบอกว่า ใกล้ๆกับบ่อดินเขาเอ้าใกล้ๆไหนเนาะวะ ทำอะไรนี่
เปลี่ยนน้ำมันเพียงไทยครับ
โอ้ยก แลนจะขั้น
สี่พัน
ให้แลนน้ำไปเด้อ ให้เอาดินน้ำไปเด้อ
โอ้ดินแถวนี้สิเงินอยู่ดิ คือมีแต่หน้าโน้น
ออกน้ำ
น้ำไม่ลี
เลยเหินขึ้นเลย
เล็กก็นี่บ่ได้ในน้ำวิหุ่นขุดไว้จนได้เอามือกันนั่นเอาตันไว้น้ำกับพองกัน
น้ำไหลน้ำไหล
แล้วก็โจ๊กมึงจำมุงกี้เนี่ย
น้ำดีขุดน้ำอาบเลยนี่เขาก็ขุดน้ำอาบเหมือนกัน
ลงไปสั่นสอง
อ๋อก็บอกคุณน่ะมาฟ้าเมียนตัวล่ะ
ครับ
เออวะ
นี่คันนี้ขาย75เนี่ย
อย่าหาว่า
อีหลีเกตหานี่เพิ่นออกมาเพิ่นขี่ข้านครับ
กี่กันครับ โอ้ย
ทำสีน้ำเงินขาย45
<laughs>
พอสูงออกจากทางหดมาไป
ไปอย่างเราไปเห็นอย่าง
หูยัง
ดำมันเหล่า
โอ้ไกล
นี่อยู่ใกล้ๆครับ บ่อนี้ ขออนุญาตเขาเข้าพื้นที่วันหนึ่งเราไม่ใช่เจ้าถิ่น
เฮ็ดร้านจักมือกับไป
<laughs> มือเดียว เขาเฝ้าแหมเขาเฝ้าสิไปกรุงเทพแหม
มือเดียวนึงดีดูนี่
ขอมือเดียวยังวะ
ดินนักร้อย
ดินกับ สติ๊กเกอร์จากเด้อบาทนี่บ้านในเบิงอยู่สิยังสิหมดล้อรุ่น
เงินคน
เขาเล่นกันเขาเอาเล่นกันว่าจังไดก่อน
ว่ามันรถผู้ใดเอานี่เล่นกันเนาะ
<laughs>
ถามกวดนะ
เจอแล้วจริงๆก็มีป้ายมีไฟในหัวเนาะ
นี่คนเขารู้นี่คนเขารู้
มันหักมันหักมันหัก
มีไฟญี่ปุ่นเนาะกอกมึงเล่นเลยสนุก
<laughs> เราถอดออกนะครับถอดออกเมื่อปีใหม่เมื่อกี้
อะไรนี่ กินตอมกินตอม
<laughs> เอาคือไปยกกันขึ้นเอาวิ
ไปซื้อ
เอาลูก
ที่ระดับเขาไปซื้อไปที่ ซื้อเบียร์ไป ไปตัวผู้เรื่องมาจากร้านค้า
บอกคือรถไม่ไหวหรอ
ไปถือว่าไปถืออย่างนี้เหรอถือว่าต้มกินกันน่ะ
มาเอา ผมคนบุหรี่ได้แล้วบุหรี่
เราเลยเฟียหากันไปแง่ง
ไม่กินเอาพี่ได้
ครับผมครับ นี่ครับบ่อดินนะครับ ของเสี่ยอ๊อฟ เอาหมดเลยบ่ครับนี่ เอาหมดแปลงนี่บ่ดิน
เดี๋ยวแต่งานครับ
อ๋อ เอาคือว่า หลายโยก็เหมาไปหลายโย
หลายแต่ดินเงินมาหลาย
<laughs> จะไปไหนอีกนะ นี่ครับเล่นกันว่าใช่รถเราหรือเปล่านะครับ ผลสรุป เสี่ยออฟชนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ราวไฟมา มันสูงนะครับมาวิ่งแถวในบ้าน แมนบ่ แมนรถผมบ่ เอ๊ะเสียให้เขาซ้ำติ ไหนขอคนดูหน่อยไหนโอ้เสียเขาเลยบาทนี่
รถดำสองคันเดี๋ยวบ่
ซี่ครับ
โอ้จังม้วนละมื้ออื่น
อีกสอง มวนกรุ๊บ
สวนทางกัน
เฮ้ย ใหญ่มาแต่เที่ยงบ่
มาห่อนนี่
ได้แล่นบ่ได้จักเดียวเหรอ
กินข้าวเที่ยงแล้วจึงได้แล่น
อ๋อ เสี่ยอ๊อฟ เอาสติกเกอร์ลงมาแน่อยู่ฟังนี่
หัวเขาจะออกหลายบ่
บ่ เพิ่นบอกอยู่ว่าจงหัวเพิ่นไว้แน่ว่าซั่น
ปล่อยรถเขาตายเลย
<laughs> เสียให้เขา3 ขวดเขาเล่นกันว่ามันรถเฮาวะ
จำได้แต่อยู่สีเชียงดาวอ่ะ
<laughs>
จำได้ที่อยู่สีเชียงดาวครับเพิ่นไปถ่ายยูทูบอยู่พีภาษาเด้ตอนเฮาเรียน
รถ
เป็นหยัง
เอาจำรถ
เล่นกันว่า
เออเล่นกันว่ารถเฮาบ่
เล่นแล้วเขาถอดไล่ไฟออกเนาะ
เออ
มารับเนี่ย รับอยู่
อาดหลอก หลอกนะ บูมมา อยู่บ้านตัว นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับทีมงานหกล้อมาเจอกันนะครับ ทักทายกันนะครับ โรงงานใหญ่ครับ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ
เหม็นครับเหม็น
เหม็น <laughs>
ใหญ่มาลงวังเทียงนี่
อืม
มาแต่บ้านเฮาพุ่นล่ะ
แล้วงานทางหุ่นมาเลย
แม่น
อ๋อ
ห่วย
<laughs> ใส่ยักถังนี่
รถหนีเอาเลย
รถเหนียวเลย
แม่นบ่
แม่นล่ะ
<laughs> มันบ่รถน่ะจักเที่ยอยู่นี่
มันไหลเทละหน่อย
จังได้คิดพ้อเล่นเบียร์กันเห็นแต่หัวรถเข้ามา
<laughs>
<laughs> อยากซื้อหรือมั้ง
หาแนวรวมเนาะ <laughs>
งานเที่ยวทางนี้เพิ่นแล่นจักบาท
นี่แหละเฮ็ดเสียเดียวรถสตาร์ทมาติดเลย
เออ สงสัยลงคาถาไว้ด้วยนี่
ตำดัก
เย้มาหอดกันมาตำด่ากันเหรอ เล่นอะไรกันนี่ อย่าจะไปเอาหน้าตำได <laughs>
อาตีฮอนฮอนวิชา
<laughs> เออ รถเปล่ารถเปล่า รถเบารถเบา ต้องพึ่งรถไถแล้วนี่ เอาก็บ่ไปตำยังไง เอา
ไป
<laughs>
ก็ตามมาเลย
เออ
ไป
เอา
เรือ260มันมาต่ำมาดันน่ะ
<laughs>
รถไถ
โอ้ย ตำยังไงก็บ่ไป
เดี๋ยวว่า
อุ้ย <laughs>
ทำสุดเองว่าไป ว่าตีว่าจะมองว่า
เอา เอาไหมเอาไหม เอา ไป บ่จริงเอาไหม เอา <laughs> บ่ไป <laughs> เราเล่นอะไรกัน เราเล่นอะไรกันนี่ นี่ ต้อง พลัง40 6640ครับ ฟอร์ดนะครับ ตัวแรงในตำนานนะครับ ว้าว มาแล้วครับนี่ครับตัวแรงในตำนานนะครับ6640
ดันมาถึงเหรอ เอาโซล่าเอาได้ปะ
ตามเลยถึงอยู่หรอก
ฮะ
ถึงอยู่ ตามเขาช่วงผ้าใบก็ได้ ถึงไหม มาลุ้นกัน มา มา เอา
แห้งหรือวะ
บอครับบอ ตุกแม่ กุญแจ โอ้เอานี่แล้วที่แรกแล้วก็แล้วเนาะ เอาขอบคุณครับสำหรับทีมงานนะครับ ใจดีมากนะครับ บรรยากาศที่ดีนะครับ ทีมงานเรามาเจอกันนะครับ ทีมงานละเอียดน่ารักทุกคน เราอย่าไปหาถ่ายคนดัง เราต้องถ่ายคนไม่ดัง เราจึงจะไม่โดนด่าดราม่าเยอะ
ให้เอาเบียร์นะครับ คุณยุทธศาสตร์คุณกินเบียร์ฟรี
เสี่ยอ๊อฟกินเบียร์ฟรี <laughs> เสี่ยอ๊อฟรู้นะครับ เสี่ยอ๊อฟรู้
นี่
<laughs>
ติดตามกันท่านนี่ หมูในเฟซมันเลยเห็น อ่อนเมียเอาอันสุดเต็งหัวหลังคามาอยู่ ว่าจะถอดออกละ
มันมีโฉมใหม่ต้องใส่โฉมใหม่ โอเค คลิปนี้บ๊ายบายนะครับเดี๋ยว